โอ้ดูมันดิ โอ้นางสวยนี่มันจริงๆเลย มันจะไปไหนนะพ่อ เดี๋ยวบอกว่าจะโดดนะ จ้ามันขวางทางอะ แปลว่าทำอย่างนี้กันจนในนั่นเลยมั้งเนี่ย
เดินเยอะปกติมัน
โอ้
มันอ้วนไปแล้ว
<laughs> ไม่บูลลี่ลูกสิคะ
ถ้าสวยไม่อ้วนสวยก็อ้วน
แต่อ้วนมันอ้วนแต่พุงไงแต่ตัวมันไม่อ้วน แต่หนูสังเกตแล้วแมวหางคอดคอดกับแมวหางตรงๆนะ แมวหางตรงๆจะ control ตัวเองเก่งกว่า แมวในดูหูมันสองตัว จ้าบลงมาข้างล่าง